สำรองปฏิบัติอยู่กับที่ลองดูครับเชิญจัดต้นฮะ จัดต้นอีกแล้ว ดูนะครับอันนี้ต้องฝากเลยไม่ฝากไม่ได้ ลูกเสือสำรองไม่มีอาวุธตามระเบียบพัก นี่ฮะเขาไม่มีอาวุธนะท่านดูดีๆนะไม่มีอาวุธนะ ลูกเสือตรง เห็นไหมครับไม่มีอาวุธนะ ไม่มีอาวุธนะครับ กล่าวคำปฏิญาณ เอาละ พี่ๆครับ คู่กับลูกเสือเวลาทำความเคารพมีแค่สองคำคือหนึ่ง วันทยวุฒิไปโทษฮะวันทยหัตถ์เป็นคำควบวันทยะไม่มีสระอาวันทยหัตถ์ดังนั้นเวลาสั่ง วันยหัตถ์ เราใช้คำรวบ วันยหัตถ์อันนี้คือคำบอกรวดนะครับในคู่มือการฝึกระเบียบแถวใช้คำว่าบอกวันทยหัตถ์แต่ถ้ามีสระอาวันทยา วุฒิสระอาขีดวุฒิเป็นคำบอกแบ่งบอกแบ่งถ้ามีขีดถ้ามีลูกน้ำคือคำบอกผสมโอเค วันทยา วุฒิ แต่ไม่มีวุฒิยหัตถ์สองนิ้วนะ ลูกเสือสำรองนะท่านฟังดีๆนะวันทยหัตถ์ เวลาเลิกทำมือลง แค่นี้ ถ้าเป็นผู้กำกับลูกเสือสามัญสามัญใหญ่วิสามัญ สามนิ้วนะวันทยา สามนิ้ว มือลง เวลาลูกเสือสามัญสามัญใหญ่วิสามัญรวมถึงท่านท่านทั้งหลายผู้กำกับ กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้าสามนิ้วปึ้ง จบมือลง ลูกเสือสำรอง กล่าวคำปฏิญาณครับแสดงรหัสยังไงครับ อ้าวทำไมไม่ชูเหมือนกับสามัญสามัญใหญ่นะครับ
เด็กยังไม่เป็นหลายท่า
เอาและนี่แหละครับสิ่งที่ท่านต้องไปนิเทศฝากเรื่องนี้นะครับครูบาอาจารย์ทุกท่านต้องบอกเรื่องนี้ ฝากพี่ๆนะครับ เราใช้ตามข้อบังคับเลยเราใช้ตามข้อบังคับเลยนั่นก็คือ ลูกเสือสำรองให้แสดงรหัสท่าเดียวกับท่า วันทยหัตถ์ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นลูกเสือสำรองกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้าถ้ากองลูกเสือสนามกองใดแสดงอย่างนี้อ้าวหนูเอ้ยมาจากไหนแล้วเนี่ยลิโพไม่มีนะฮะ ต้องปฏิบัติเช่นเดียวกับท่าวันทยหัตถ์โอเคนะครับ นะให้แสดงท่าเดียวกันเว้นแต่ลูกเสือประเภทอื่นให้แสดงรหัสสามนิ้วนะครับแบบนี้โอเคนะครับ ทบทวนคำปฏิญาณนะสองนิ้วแบบนี้นะครับสองนิ้วโอเค อ่ะโอเคครับต่อไปครับลูกเสือสามัญ ใช้ไม้พลองไม้พลองเมื่อวานเมื่อวานนะครับท่าน ท่านอาจารย์วัฒนาบอกและเรื่องไม้พลองนะครับ มามีลักษณะเช่นไรนะครับแต่ขอดูท่าปฏิบัติ นะครับต่อไปแล้วนะตามระเบียบพักเอาละไม่เหมือนกับสี่คนแรกนะครับสี่คนแรกหย่อนเข่าแต่ลูกเสือที่มีอาวุธตามระเบียบพักแยกเท้านะครับแยกเท้า ลูกเสือตรงทำความเคารพประธานในพิธีตรงหน้าระวัง ยังไม่ปฏิบัตินะครับเว้นแต่สี่คนแรกปฏิบัติวันทยา วุฒิ ศอกครับ เสมอหัวไหล่ นิ้ว สามนิ้วชิด ถ้าจะให้สวย ข้อนิ้วชี้ข้อแรกของมือซ้ายแตะที่ไม้พลองหรือไม้ง่าม อยู่ในระดับล่องไหล่ ระดับล่องไหล่อย่ายกสูงเกิน นะครับให้อยู่ในระดับล่องไหล่ให้พองาม ผมจะใช้คำนี้หลายครั้งนะครับคำว่าพองามนะครับพองาม จบเพลงเรียก อาวุธลดมือลงแค่นี้ ลูกเสือ กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า กึ่งกลางระหว่างเท้าพองามยกโอเคนะครับจบคำปฏิญาณข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือลงกลับมาในท่าเดิม จบแรก แบกอาวุธครับแบกอาวุธ สวนสนามเลี้ยวขวาหน้าเดิน ซ้ายขวาซ้ายเห็นไหมครับ เมื่อผ่านธงที่หนึ่ง ระวัง แลขวา ทำ ฟันมือเป็นปกตินะครับหยุดฮะหยุด ให้ท่านดูงี้นะครับ ผมจั่วหัวตั้งแต่แรกแล้วว่า กรณีถ้าเดินเป็นแถวหน้ากระดานมีแปดคนสี่หมู่ เมื่อแลขวาคนที่เป็นในหมู่เฉพาะคนที่เป็นในหมู่ หรือคนที่อยู่ตักขวามือสุดไม่ต้องสะบัดแลขวาให้แลตรง ที่เหลืออีกเจ็ดคนแลขวา ถามว่าเพราะอะไรครับ ประเด็นคือคนที่แลขวาเขาจะได้ชำเลืองมองหัวแถว ในการเดินเป็นแถวของเขารักษาระดับแถวแต่ถ้าหัวแถวถ้าแลขวาไปทั้งหมด จะไม่มีแถวลักษณะการเดินที่ดูเป็นแนวลู่นึกออกใช่ไหมครับดังนั้นจึงต้องยืนไว้คนหนึ่งที่หัวแถว ผมจั่วหัวไว้แล้วว่าลูกเสือเราสวนสนามได้แถวตอนได้ดังนั้นผมถามว่าถ้าเดินแถวตอน ในหมู่ทั้งสี่หมู่เขาไปอยู่หัวแถวหมดแล้วครับ ผมถามว่า ใครที่ไม่ต้องแลขวาครับ
คนอยู่ขวาสุด
ใครครับพี่
หมู่ หมู่แรก
ถูกต้องครับ หมู่แรกครับที่อยู่ขวาสุด ดังนั้นเวลาถ้าท่านไปนิเทศอย่าได้ใช้คำว่าในหมู่แลตรงคนเดียวไม่ได้ เพราะถ้าเกิดเดินสนามลักษณะแถวตอนเมื่อใดในหมู่เขาไม่ได้อยู่ขวาแล้วครับ ในหมู่เขาไม่อยู่หัวแถวนะครับ อันนั้นการสวนสนามในการสวนสนามเวลาท่านไปประเมินห้าขั้นในโรงเรียน ท่านอย่าได้ไป ไปพลิกเลยนะครับว่าต้องให้หน้ากระดานเท่านั้น แถวตอนก็ได้ครับ แถวตอนก็ได้ดูความสามารถเขา การเดินแถวหน้ากระดานเพราะเนื่องจากเรายึดติดกับคำว่าสนามสุพัชราไสยในกรุงเทพ เพราะเนื่องจากเราถูกบังคับไปด้วยระยะเวลากับกองพันต่างๆที่มีจำนวนเยอะ ถ้าถามว่าแถวหนึ่งแปดคนยาว กับเราตัดเหลือแค่สี่หมู่ครับเป็นหน้ากระดานระยะมันก็จะสั้นลง ถูกบีบด้วยเวลาเท่านั้นนะครับ เราทำให้ถูกกลืนกินไปด้วยคำว่าแถวหน้ากระดานเห็นไหมฮะ โอเคดูต่อครับ เมื่อเดินไปถึง ธงที่สามเขาจะสะบัดกลับตรงเหมือนเดิม และเดินเป็นปกติเห็นไหมครับ เท่านั้นเองโอเค จบแล้วครับ นี่ครับตั้งแต่คือสมาชิกในหมู่นะครับ เดินสี่หมู่ครับนะสี่หมู่สี่แถวทางกระดานนะครับ ผมหมู่แรกละกัน หมู่สีแดงอ้าวเดินมาครับ ลูกเสือสำรองให้ปฏิบัติง่ายที่สุดครับ แต่อันนี้ความลับท่านอย่าเพิ่งเผยแพร่นะ เรากำลังพูดคุยว่าปีนี้ เราจะปรับเพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับโรงเรียนขนาดเล็ก ปกติแล้วลูกเสือสำรองเราจะเดิน หมู่หนึ่งกี่คนครับ เป็นในหมู่ไปในหมู่ เดินผ่านสามธงครับพี่ๆถามว่าเดินผ่านสามธงทำอย่างไร นี่แหละครับที่เรามักจะไปฟิก เดินช้าๆนะครับเอาไป ซ้าย เราเดินฟันเป็นปกติครับ แต่แค่เพียงว่าระวังตบเท้าหนัก และขวา ข้ามแขนแนบลำตัวครับแค่นี้ครับ ยกเว้นคนคนทางซ้ายและขวา ท่านต้องยกไหมสองนิ้ว ไม่ยกนะครับ ไม่ยกนะครับ ไม่ยกนะครับ